ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับวันนี้ ในเวลานี้ ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว และโอกาสต่อไปนี้ก็จะขอพูดเรื่องราวของพระอนาคามี สำหรับพระอนาคามีนี่ต้องตัดสังโยชน์อีกสองอย่าง นอกจากพระโสดากับสกิทาคา สำหรับพระโสดากับสกิทาคานั้น ตัดสังโยชน์เสมอกัน ก็คือหนึ่งสกายทิฏฐิ สองวิจิกิจฉาสามศีลปตปรามาส สกายทิฏฐิให้พิจารณาเห็นว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ความจริงเรื่องนี้ใช้ปัญญานิดหนึ่ง ก็เห็น แล้วก็ที่สองวิจิกิจฉา การไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ประกอบไปด้วยเหตุและผล ถ้าเราเป็นคนใช้ปัญญานิดเดียว ก็เห็นชัด ว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้เชื่อได้ สามศีลปตปรามาส พระโสดาบันกับพระสีทาคามี เป็นผู้ทรงศีลห้าเป็นสมุจเฉท คำว่าสมุจเฉทหมายความว่าเด็ดขาด การที่จะละเมิดศีลห้าโดยเจตนาไม่มีของท่านพระอริยเจ้าสองขั้น เมื่อน้อมก็ไปหาพุทธพจน์ขององค์สมเด็จพระวิชิตมาร ก็จะเห็นได้ว่า พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าพระโสดากับสกิทาคาเป็นผู้ทรงอธิศีล อธิศีลก็หมายถึงว่ามีศีลหนักไปในเรื่องของศีลอย่างอื่นน้อย เมื่อฟังกันตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับกล้วย ที่สุกกำลังอร่อย แล้วก็เขาปอกใส่จานไปแล้ว เพราะอะไรเพราะคำว่าอธิศีลนี่มันเป็นเรื่องของคนธรรมดา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งฆราวาสศีลห้าเลยแล้วเป็นเรื่องธรรมดามากอย่างยิ่ง แต่คนที่ไม่มีศีลห้าบริสุทธิ์นี่เขาไม่เรียกคน เขาเรียกอะไรทราบไหม ขอโทษเขาไม่เรียกมนุษย์เขาเรียกคน แปลว่ามันยุ่ง รวมความว่ากายเนี่ยเป็นคน แต่ใจอาจจะเลวกว่าสัตว์ สัตว์ที่ได้ฌานในความจริง ถ้าจะว่ามันไม่มีศีลนั้นไม่แน่ สำหรับเหี้ยนี่มีศีลห้าบริสุทธิ์ เพราะอะไรเหี้ยไม่กินสัตว์เป็น เหี้ยกินแต่ของตาย เราประนามกันว่าเหี้ยเลว ถ้าบังเอิญถ้าเราไปละเมิดศีลเข้าเราก็เลวกว่าเหี้ย ดีไหม คุยกันแบบตรงไปตรงมาแบบนี้ดีเป็นภาษาไทยแท้ มันตรงกับพระบาลีที่ว่าอัตนาโจทยัตตานัง เป็นแปลเป็นใจความมันยังตักเตือนตนของตนเองว่าเสมอกล่าวโทษโจทย์ความผิดไว้เสมอ ศีลห้าเราพอใจให้คนอื่นมีสำหรับเรา เราทำไมจึงไม่พอใจจะมีศีลห้าสำหรับคนอื่น ถ้าเราพอใจเขามีให้แก่เราที่เราไม่พอใจให้มีสำหรับเขาเราก็เลวกว่าเหี้ย สบายใจไหม ด่าตัวมันไว้อย่างนี้เสมอมันจะได้ดี ที่เขาทำกันมาได้ดีเนี่ยก็ทำอย่างนี้ไม่มีใครเขายกตัวเขาขึ้นเหนือลม ไม่มีใครเขามองใจเขาว่าดี เขามองจุดเดียวคือความเลวเท่านั้น หาความเลวว่าตรงไหนมันจะโผล่ขึ้นมาบ้าง สำหรับพระอนาคามีก้าวเข้าไปสองจุด นั่นคือตัดกามฉันทะ กับตัดปฏิฆะกามฉันทะก็เลยพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสนิ่มนวล สัมผัสนิ่มนวลระหว่างเพศ จิตครุ่นคิดถึงกามารมณ์อยู่เสมอ ตัวนี้ตัดทิ้งไป แล้วก็ปฏิฆะความกระทบกระทั่งในจิต เมื่อเราก้าวขึ้นมาตอนนี้ท่านเรียกว่าพระสกิทาพระนาคามีมรรค จากพระสกิทาคามีขึ้นมา จิตมีความรักในการตัดกามารมณ์และตัดปฏิฆะ และก็พยายามกำลังตัดท่านเรียกว่าพระอนาคามีมรรค นี่ตำราเขาไม่ค่อยได้เขียนไว้เนี่ย ไอ้ผมเนี่ย มีคนเข้าไปนินทาไว้กับพระเจ้าอยู่หัว ว่าอวดฤทธิ์อวดเดชอวดนั่นอวดนี่อวดเป็นผู้วิเศษ แต่ความจริงถ้าผมมีเหมือนผมก็อยากจะอวดเหมือนกัน คนเราถ้าลงวิเศษได้ก็ควรจะอวดความวิเศษ แต่ผมนี่มันไม่มีเนี่ย ความรู้ประเภทนี้เป็นความรู้ของพระพุทธเจ้าท่าน แต่บังเอิญท่านผู้นั้นท่านคิดว่าเป็นความรู้ของผมนี่ทำให้ผมครึ้มใจขึ้นมาเยอะ อยากจะบ้าไปตามคำของท่านพูดแต่มันบ้าไม่ลงเสียแล้วมันแก่ เมื่อบ้าไม่ลงก็ปล่อยให้ท่านบ้าไปแต่ผู้เดียวก็หมดเรื่อง อ้าว ไปนินทาชาวบ้านเขางั้นเลย ไม่ได้นินทาชาวบ้านพูดให้ฟัง ว่าเราควรจะทำใจแบบนี้ชาวบ้านเขาจะว่าอะไรเนี่ยมันเรื่องของเขา เขาไม่ได้เอาปากของเราไปพูด เขาใช้ปากของเขาเขาเหนื่อยของเขาเองเขาบ้าเขาเองปล่อยเขาบ้าเขาไป ให้คนบ้าบ้าบออย่างนี้ในโลกหาได้เยอะ นี่เรามาปฏิบัติเพื่อจะหนีความบ้ากัน บ้าในความโลภบ้าในความรักบ้าในความโกรธบ้าในความหลง เราบ้าเท่าไรมันก็แย่เท่านั้นมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ เป็นปัจจัยของความทุกข์เสียงไม่ค่อยจะออก ผมได้พูดให้คุณฟังนี่มันเหนื่อยใกล้จะขาดใจตายอยู่แล้ว นี่ยังมานั่งบ้าพูดอยู่อีกก็ช่างเถอะ เพราะว่าจะสร้างตำรากันสักหน่อย สร้างไม่เผื่อเด็ก แต่ก็ไม่แน่นัก เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นอนิจจัง ตำราของผมที่สร้างไว้ใครอาจจะมีใครเข้าเท้าเขายี่เสียเมื่อไรก็ได้เป็นเรื่องของเขา แต่ตำราที่สร้างนี่เป็นตำราของพระพุทธเจ้า มาแค่ให้ท่านดู ตอนนี้เราก็มานั่งดูไอ้กามฉันทะเนี่ยมันจะตัดกันตรงไหน ท่านมีความลำบากใจไหม เพื่อลำบากใจก็โปรดทราบว่านี่ท่านมาจากพระสกิทาคามีแล้วนะ ถ้ามาจากสกิทาคามีแล้วท่านบอกว่าลำบาก ผมก็ว่าท่านควรจะตั้งจิตอธิษฐานไว้ ว่าตายจากความเป็นคนเมื่อไรข้าพเจ้าขอไปสู่อเวจีมหานรก เพราะอะไรเพราะว่าสกิทาคามีเนี่ยตัดซะจึงเกือบจะไม่เหลือแล้ว อารมณ์ที่จะเกิดความรักในระหว่างเพศ ในระหว่างที่ทรงความเป็นพระสกิทาคามีนะมันจะไม่เหลืออยู่แล้ว ถ้ามันยังเหลือยังโดอยู่แล้วก็มันใช้ไม่ได้หรอก ไม่ใช่พระสกิทาคามีโน่นมันเป็นปุถุชนคนที่หนาแน่นไปด้วยกิเลส ตอนนี้เราก็มารวมตอนสกิทาคามีนะเราตีด้วยอำนาจสมถะภาวนามาก คราวนี้เราก็ตีด้วยอำนาจวิปัสสนาภาวนาให้หนัก เพราะมันเป็นบันไดอีกก้าวเดียวเท่านั้นที่เราจะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอรหันต์ โอ้มันกล้วยจริงๆนะคนนี้ มันของหวานหวาน ไม่เผ็ดไม่เค็มไม่เปรี้ยวหวานชื่นใจ ของง่ายๆคือกล้วย แล้วก็นั่งมองดูมาจากสกิทาคามีว่าโอ๋หนอ ร่างกายของคนร่างกายของสัตว์วัตถุธาตุทั้งหมดมันเต็มไปด้วยความสกปรกโสมม จิตใจของเราทรงอารมณ์ตั้งมั่น เห็นคนก็เหมือนเห็นซากศพ เห็นคนแต่งตัวสวยผิดปกติอยากจะอาเจียน คุณทราบไหมเขาแต่งยังไงผิดปกติไอ้หน้าตาดีๆนั่นทามอมแล้วก็หลายๆอย่างอย่าไปว่าเขาเลย เขาชอบอย่างนั้นเป็นเรื่องของเขาเราไม่ชอบก็แล้วกัน ถ้ามันจะอาเจียนแล้วก็เข้าไปในห้องซะก่อนเขาอาเจียน เมื่ออาเจียนต่อหน้าเขาเขาจะตบหน้า เมื่อเรามองไปจากเนื้อมองจากตากระทบผ้าปั๊บ ทะลุเข้าไปถึงหนัง ทะลุหนังถึงเนื้อทะลุเนื้อถึงตับไตไส้ปอดถึงขี้ถึงเยี่ยว ในลำตัว ผมไม่อยากจะพูดจาระปัสสาวะมันไม่ใช่ภาษาไทยนี่ พูดกันทำไม เรียนใช้ศัพท์ของไอ้ขี้เนี่ยมันดีไหมหอมไหม เยี่ยวหอมไหม น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองหอมไหมดีตรงไหน ร่างกายของใครคนใดหนอ ในโลกนี้จะสะอาดไม่มีความสกปรก ร่างกายของใครคนใดหนอในโลกนี้จะมีการทรงตัวไม่มีการทรุดโทรม อย่างนี้เขาเรียกบวกทั้งสมถะและวิปัสสนา ไอ้ตัวทรุดโทรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของวิปัสสนา สกปรกเป็นเรื่องของสมถะเป็นอสุภสัญญา พิจารณาถึงร่างกายเป็นกายคตานุสติ ว่ากันเพลินๆสบายๆ มองไปแบบสบายๆนั่งมองดูสิมาดูตัวของเราเองดีกว่า ว่าตัวของเรานี่แต่งกันให้มันเช้งวับ แค่แต่งตัวหันหน้าหันหลังตามหน้ากระจกไหมมันสวยที่โน่นสวยที่นี่ตรงไหนมันสวย ขี้สวยไหม เยี่ยวสวยไหม เสลดน้ำลายสวยไหม น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองสวยไหม ร่างกายผิวข้างนอกน่ะสวยแน่เลย ถ้าสวยจะไปล้างมันทำไม จะไปอาบน้ำอาบท่ามันทำไมมันสวยนี่มันสะอาด เปล่า รวมความมันสวยไม่ใช่สวยหรอก ร่างกายของคนที่มีมานี่มันโอ้ยมันใช้ไม่รู้จักหยุด หากินตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายมันยังไม่พอเลย คำว่าพอก็หมายความว่าเรางดไม่ต้องหามันมีกิน เรางดไม่ต้องทำอะไรหมดผ้าผ่อนท่อนสบายมันมี เรางดไม่ต้องบริหารร่างกายทั้งหมดมันจะสวยอิ่มเปรมใจอยู่ตลอดเวลา อิ่มเอมเปรมใจมีหรือเปล่าไม่มี เรื่องความมหามีไม่ได้มหามีไม่ได้ทำยังไงมันก็ไม่สวยนะสิ ตัวไม่สวยทรงสภาพไหมไม่ทรง เป็นไงมันเสื่อม มันทรุดมันโทรมมันพัง แล้วก็เราก็ไปนั่งนึกจุดหนึ่ง ว่าร่างกายของคนก็และสัตว์ก็ดีนี่ ที่มันเกิดมาแล้วมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ นั่งนึกให้มันสบายสิ มันทุกข์หรือมันสุข ชาวบ้านเนี่ยไม่ต้องไปดูเขา ดูตัวเราเป็นสำคัญ ในเรื่องชาวบ้านชาวเมืองเขาจะสุขจะทุกข์ช่างเขาเถอะ อย่าไปห่วง อย่าไปห่วงชาวบ้านสร้างตัวเราให้มันดีเสียก่อน เตี้ยแล้วจงอย่าไปอุ้มค่อม ไอ้เตี้ยก็ตัวต่อแต่แล้วอุ้มค่อมเขาอีกผลที่สุดเลยเดินกันไม่ได้ ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตร ในเมื่อพระองค์ยังไม่ทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ พูดง่ายๆว่าพระองค์ยังไม่บรรลุอรหันต์พระองค์ก็ไม่ทรงสอนใคร อยู่กับปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้ามาตั้งนาน สมเด็จพระพิชิตมารก็ไม่สอนเพราะว่าพระองค์ยังดีไม่พอ ในเมื่อพระองค์เป็นพระอรหันต์แล้วจึงสอน เดี๋ยวท่านจะย้อนถาม ว่าผมเป็นผู้พูดนี่เป็นพระอรหันต์แล้วหรือยัง ท่านอยากจะรู้ไหมล่ะ อยากจะรู้ก็ไปถามพระพุทธเจ้าดูสิว่าผมเป็นพระอรหันต์แล้วหรือยัง ถ้าไม่พบพระพุทธเจ้าก็ต้องอย่าคิดว่าผมเป็นพระอรหันต์ จงคิดว่าผมเอาความรู้ของพระพุทธเจ้ามาสอนนี่ไม่ใช่ความรู้ของผม วิธีผสมอริยสัจ มองเห็นคนเป็นศพ และรู้จักสภาพว่าศพนี่มันเป็นทุกข์ ศพเขาเป็นทุกข์ ศพเราก็เป็นทุกข์ ทุกข์ตรงไหน ทุกข์ที่มันเสื่อมมันโทรมเป็นปกติต้องหาเลี้ยงมัน แต่การที่หาเลี้ยงมันมันเป็นทุกข์ กว่าจะได้เงินมาจากบาทมันก็ทุกข์ จะได้ผ้ามาสักชิ้นมันก็ทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะพึงหามาได้เนี่ยมันเป็นอาการของความทุกข์ทั้งหมด ไม่มีอะไรเป็นอาการของความสุข คนรับราชการนะมานั่งโอดนั่งครวญกันให้ฟังเสมอ เมื่อวันลามีเจ้านายไม่ให้ลาตามอำนาจพึงมีอยู่ เวลาป่วยมีงานป่วยก็มี แต่มีการบีบคั้นว่าถ้าป่วยเกินกว่าเท่านั้นต้องตัดเงินเดือน ไม่เห็นไหมกว่าจะได้ทรัพย์ได้สินมาแต่ละคราวเวลาไปทำงานก็หนักเยียด ลำบากใช้สมองใช้แรงงาน ต้องกระทบกระทั่งกับคนเลวที่เป็นผู้บังคับบัญชา หรือว่าคนเลวที่อยู่ใต้บังคับบัญชา สมองงานที่รับผิดชอบก็หนักเต็มที่อยู่แล้ว แต่คนที่ไม่ดีก็ยังมาสร้างความสะเทือนใจ การหากินมันทุกข์นี่รับราชการ ถ้าเป็นลูกจ้างนายจ้างบริษัทห้างร้านองค์การใดก็ตาม มันก็มีสภาพเหมือนกันเจ้านายเขาถือว่าผลประโยชน์ของเขาเป็นใหญ่ เราต้องหาผลประโยชน์ให้เขาให้ได้ตามความประสงค์ ดีไม่ดีเขาไม่ชอบใจเขาจะตัดเงินเดือนเมื่อไรก็ได้เขาจะไล่เมื่อไรก็ได้ เราต้องไปนั่งเอาใจเขานี่มันสุขและมันทุกข์ ทุกข์นะ การทำไร่ทำนาการค้าการขายก็เหมือนกัน ค้าขายก็ต้องนั่งดูว่านี่ซื้อมาเท่าไหร่ กำไรเท่าไรมันถึงจะพอ กำไรที่มันพอเฉพาะที่จะมันได้มากับทุนมันไม่แปลก แต่กำไรที่จะไปใช้อย่างอื่นบำรุงเรอตัวนี่สิ บำรุงบำเรอตัวบำรุงบำเรอครอบครัวของใช้ไม่สอยที่จำจะต้องมี สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ เห็นทุกข์อย่าง อ้าวเรื่องงานไม่ต้องพูดกัน หันมาดูร่างกาย ร่างกายมันย่อแย่ย่อแย่ลงไปทุกที แก่ลงไปทุกวันเดินไปหาความตายทุกวันไอ้ความตายนี่มันเป็นของปกติ แต่ถ้าว่าเรา เป็นผู้มีอารมณ์ไม่ปกติ เห็นว่าความตายเป็นปัจจัยของความทุกข์ เลยกลัวตายเป็นทุกข์อีกแล้ว ของรักที่เรามีอยู่มันจำต้องพลัดพรากเป็นปกติ เราก็พยายามยัดเยียดอารมณ์ว่ามันจงทรงสภาพเป็นอย่างนั้น ในเมื่อมันไม่ทรงเป็นสุขและไม่ทุกข์ล่ะ ก็ทุกข์ อันนี้เราก็หันเข้ามาดูอารมณ์ของกามฉันทะ ว่าที่เราไปนั่งรักชาวบ้านเนี่ย ตัวเราคนเดียวเรายังเป็นทุกข์ เราไปรักเขาเราก็ไปแบกทุกข์มา ถ้าไม่รักชาวบ้านก็รักวัตถุ เล่นของเก่าบ้างเล่นของใหม่บ้าง ไอ้เล่นเฉยๆนะมันไม่หนัก แต่มันก็เสียเวลาอารมณ์ความดีอยู่แล้ว สำคัญก่อนจะได้ของมาเล่นต้องเอาเงินไปให้เขาเล่นก่อน แพงเท่าไรก็เอามันโก้มันเก๋ดี ชาวบ้านเขาจะได้ชมบอกไหมเรานี่เป็นผู้วิเศษ สามารถรวบรวมของเก่าในสมัยไหนสมัยไหนไว้ได้ ได้เงินได้ทองที่จะไปซื้อข้าวซื้อของทั้งหลายเหล่านั้นมันสุขทั้งมันทุกข์ที่ได้มา มันได้มาจากอารมณ์ของความทุกข์ ไม่ใช่ได้มาจากอารมณ์ของความสุข นี่มันทุกข์จริงๆ แล้วของทั้งหลายเหล่านั้นที่ได้มาแล้วใจเราผูกพัน กลัวมันจะหายกลัวมันจะแตก กลัวมันจะทำลายไปด้วยกรณีใดๆก็ตาม อารมณ์ที่กลัวอย่างนั้นเป็นอารมณ์ความสุขและความทุกข์ ก็ว่าถือว่าเป็นอารมณ์ความทุกข์ที่ว่าทั้งรูป คนรูปสัตว์รูปวัตถุถ้าเราติดมันผูกพันมันใจมันก็เป็นทุกข์ นี่ มันทุกข์เสร็จแล้วทำยังไง ตอนนี้มาเสียง บางคนก็ติดเสียงบางคนก็ติดกลิ่นบางคนก็ติดรส บางคนก็ติดสัมผัสเขาพูดลัด ไม่ว่าติดอะไรอะไรที่ไหนมันทรงตัวบ้างหรือเปล่า มันก็หาความทรงตัวอะไรไม่ได้ เสียงผ่านหูแล้วก็หายไป กลิ่นผ่านจมูกแล้วก็หายไป รสผ่านปลายลิ้นกลางลิ้นถึงโคนลิ้นก็หายไป สัมผัสระหว่างเพศ ยินดีกันนักถึงฆ่ากันตายสมัยนี้ฆ่ากันตายนะไอ้กามารมณ์ แต่ไม่ทำไมไม่ไปดูคนที่เขาแต่งงานก่อน คนที่เขาแต่งงานกันก่อนเราน่ะที่เขาแก่ไปแล้วเขาเบื่อกันแล้วนะ ดีไม่ดีไม่กี่เดือนไม่กี่ปีเขาก็เบื่อกัน ปีก่อนที่เขาจะแต่งงานกันมา รักกันแบบเอาเป็นเอาตาย เริ่มรักก็เริ่มทุกข์ เรารักเขาเขาจะรักเราหรือเปล่านี่ทุกข์แล้ว ต้องหาวิธีการให้เขามารักกับเรา รักกันได้จริงๆทุกข์อีกว่าผู้ปกครองบิดามารดาเขาจะให้แต่งงานกันหรือเปล่ายังไม่แน่ ถ้าเขาให้แต่งงานกันทุกข์ใหญ่ ทุกข์เพราะอะไรเพราะอีตอนนี้ต้องเลี้ยงตัวเองสิ ตอนที่อยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยทุกข์มาอยู่กับพ่อกับแม่ ไม่มีเงินก็แบมือขอพ่อขอแม่ ไม่มีเครื่องแต่งตัวก็แบมือขอพ่อขอแม่ แต่ถ้าว่าไอ้เราเอาเองล่ะปกครองเองแบกภาระหนักไม่รู้จะแบกแบมือหาใครนี่ ต้องทำงานทำการหนักเต็มที่ มันสุขหรือมันทุกข์ ในความรักนี้ มันยั่งยืนนะเปล่าเปล่า ถ้ามีลูกมีเต้าอย่างทุกข์ใหญ่ เป็นอนาคตนะครับก็เหี่ยวก็ลงไปแห้งก็ลงไปอีตอนรักใหม่ๆมันเปล่งปลั่ง ไม่ได้ลืมหูลืมตาว่าดูไอ้คนที่เขาเกิดก่อนเขาแต่งงานก่อนนะเขาสวยกันทุกคนแหละ แต่ในที่สุดเขาก็หมดสวยไม่ต้องดูใครดูพ่อดูแม่แล้วก็แล้วกัน ถ้าแต่งแก่เล้าเย่แบบนั้นนะถ้าไม่แต่งงานกันหรอก ก่อนที่จะแต่งงานมันต้องเปล่งปลั่งสวยสดงดงามน่ารักน่าชื่นใจ แต่ไม่ทันไรทุกวันวันคืนล่วงไปร่างกายก็ทรุดโทรมลงไป แล้วก็ในเมื่อเราผูกพันอยู่ในกามารมณ์อย่างนี้เนี่ย มันก็มีแต่อารมณ์เป็นทุกข์ เราจะทุกข์ไปทำไมล่ะ ตอนนี้เราก็ตัดกามารมณ์เอาอริยสัจควบกับอสุภสัญญากับกายคตานุสติ ผมไม่สอนมากหรอก เพราะย่ำแย่มาตั้งแต่สกิทาคามีแล้วตอนนี้ความจริงสกิดนิดเดียวมันก็หลดเปาะ มันไม่มีอะไรเราฟันมันแหลกมาตั้งแต่สกิทาคามี จนกระทั่งมันเดินไม่ไหวคลานไม่ไหว ถ้ามาเราเมื่อเราเผลอเมื่อไรมันค่อยๆสะกิดนิดหนึ่งเท่านั้นเองอารมณ์ นี่ตอนที่เราเป็นอนาคามีมรรคเป็นไปโถมันของง่ายจริงๆมันหั่นแหลกวันแล้วรวมความว่าใจของเรา จะพ้นจากอารมณ์ความทุกข์ถอนจากกามารมณ์ได้คือกามฉันทะ อย่าลืมนี่หมดอนาปา ตั้งใจให้มันทรงตัวด้วยสมาธิ สมาธิดีคลายมาพิจารณาอสุภสัญญา ควบกับอริยสัจ พอจิตสร้างขยับทิ้ง พิจารณา กลับเข้ามาทรงตัวกันใหม่ จับจิตให้ทรงฌานใหม่ เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปมองคน มองพับเป็นซากศพ เห็นร่างกายพับสะอิดสะเอียนโอ้อยากจะเจียนอกอาพอซะเลย เพราะอะไรข้างในไปโถเอ้ยนั่นมันถงขี้เดินได้นี่ มันไม่ใช่อะไรหรอกดันไปรักสูงขี้เดินได้นี่มันก็สวย เพราะอะไรเพราะว่าโอ้โห ร่างกายคนแต่ละคนนะมันดีอยู่นิดเดียวที่หนังกำพร้าไอ้หนังกำพร้าก็แสนจะสกปรก แต่ว่าเราก็ไปหลงรักไปมองหาความจริงอรบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงภิกษุสมณเณร ผมพูดอะไรไปก็ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะตอนนี้ไม่ง่ายนิดเดียวขอสะกิดสะกิดมาติดอยู่บนปลายเข็มนิดหนึ่ง นี่ก็เหล็กเข็มก็ไม่ได้ทิ่มเข้าไปมันวางไว้เฉยๆสะกิดนิดเดียวมันก็หล่น ถ้าจิตของท่านพุทธศาสนิกชนและบรรดาภิกษุสมณเณรรักดี สำหรับความเป็นพระอนาคามีนี่มันง่ายยิ่งกว่ากล้วยสุกใส่ปาก เวลานี้พูดมากไม่ได้เวลาหมดของดแต่เพียงเท่านี้ ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จะเลิกอะไรเป็นเรื่องของท่านตามสบายใจสวัสดี